สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็เข้ามาทางถนน รองเมือง คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาท่องกรุงกันมาวน รอบๆสถานีหัวลำโพงสักหนึ่งรอบนะครับก่อนที่จะพาไปถนนพระรามสี่แล้วก็ไปทางสาทร เข้าซอยสวนพลูจะพาไปออกซอยที่เรียกว่าเป็นทางลัดสาทรทะลุ ไปนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ด สามารถที่จะเดินทางออกไปทางพระรามสามหรือไป แยกนราธิวาสตัดสาทรก็ได้ ตรงนี้ก็มาจอดด้านหน้าสถานีหัวลำโพงดูว่าจะรู้สึกอย่างเงียบๆนะครับช่วงนี้ ตรงนี้ก็เป็น ถนนเลียบคลองผดุงกรุงเกษม ก็เลียบด้านข้างสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นจุด รับส่งผู้โดยสารนะครับมีรถเมล์มาจอดรถแท็กซี่รถตุ๊กตุ๊ก รถไฟก็ไม่ได้วิ่งหลายสายนะครับทำให้ บรรยากาศก็จะดูเงียบๆ ต่อไปก็คงจะมีรถไฟนะครับเพิ่มขบวนมากขึ้น ก็จะมีผู้โดยสารนะครับ เยอะขึ้นตอนนี้ก็อาจจะเงียบดูสักหน่อยนึง ผมเข้ากลับมาที่ถนนรองเมืองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านข้างนะครับด้านซ้ายมือก็เป็น บริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพง เมื่อสักครู่นะครับเลียบคลองผดุง เป็นด้านริมคลองนะครับตอนนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งของสถานีรถไฟ เลี้ยวขวา ก็มาเข้าถนนเจริญเมืองนะครับโอ้ชื่อถนนเขาเพราะๆนะครับ ถนนเขาชื่อเพราะๆรองเมืองเจริญเมือง ด้านบนก็เป็นทางพิเศษศรีรัตน์ พอมาถึงผมก็เลี้ยวขวาผมจะไปออกถนนพระรามสี่ ไม่ได้ออกด้านหน้านะครับ ก็จะวนให้ดูนะครับวนด้านข้างสถานีรถไฟหัวลำโพงให้ดู แล้วตอนนี้ก็มาเข้าถนน จารุเมือง เดี๋ยวผมจะออกถนนพระรามสี่นะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้าย ไปทางสามย่าน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่โมงเย็นนะครับหรือว่า สิบหกนาฬิกา อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะเป็นเวลาห้าโมงก็จะเป็นเวลาของ หลายๆท่านที่เลิกงาน ก็มี บางที่นะครับสี่โมงก็เลิกกันแล้ว ช่วงนี้การจราจรก็ยังไม่ติดขัดเท่าไหร่นะครับ จะมีตามสัญญาณไฟนิดหน่อย ตอนนี้ผมก็มาเข้าถนนพระรามสี่ ตรงนี้เป็นแยกบรรทัดทอง ตอนนี้ผมมาถึงสามย่านนะครับ สามย่านก็ซ้ายมือไปถนนพญาไท ผ่านด้านหน้าสามย่านมิตรทาวน์ ก็เลยไปนิดนึงนะครับนิดนึงขวามือก็จะเป็นวัดหัวลำโพง รถติดไฟแดงนะครับแยกอังรีดูนัง รถก็ออกมาจากถนน อังรีดูนังนะครับซ้ายมือ ปกติในช่วงนี้นะครับแถวแยกอังรีดูนัง หรือตั้งแต่ถนนพญาไทนะ แยกสามย่านนะครับจนมาถึงสีลมเนี่ยโหรถติดมากเลย เป็นช่วงเย็นๆเนี่ยตอนนี้ก็ยังติดอยู่ ตอนนี้ผมไม่ติดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมมาก่อน ช่วงเวลาเย็นนะครับตอนนี้ก็เป็นสี่โมง สี่โมงสิบหกนาฬิกา ก็ยังการจราจรก็ยังคล่องตัว ด้านซ้ายมือของผมเป็นสวนลุม ตอนนี้มาถึงแยกวิทยุ ด้านซ้ายมือก็เป็นถนนวิทยุก็ออกไป เพลินจิตได้เพลินจิตชิดลม หรือจะตรงไปเลยก็ไปถนนเพชรบุรี จากแยกวิทยุนะครับผมเลี้ยวขวาเข้าถนนสาทร เดี๋ยวจะไป ถนนสวนพลู เพราะว่า ผมจะเข้า ซอยลัดนะครับซอยลัดไปออก นราธิวาสแล้วก็จะไปถนนพระรามสาม คือจะไม่ผ่านแยกนราธิวาสสาทร การจราจรบนถนนสาทรนะครับในเวลาเร่งด่วนช่วงเช้าเย็นเนี่ยบางทีเย็นๆเนี่ยโหรถติดมากๆเลยนะครับยิ่งทยามปกติเนี่ย การเข้าซอยลัดเนี่ยจะเป็นการดีมากเลย ถ้าจะไม่ผ่านถนนสาทร แล้วก็ถนนที่ได้รับความนิยมนะครับก็คือถนนสวนพลูเนี่ยแหละเพราะว่าสามารถจะทะลุไปได้หลายจุดนะครับไปเข้าถนนจันทร์ ก็จะผ่านทั้งนราธิวาส สาธุประดิษฐ์ จนไปถึงเจริญกรุง ก็จะดีกว่านะครับ ที่จะมาวิ่งตรงถนนสาทร ในบางจังหวะบางเวลานะครับแทบไม่ขยับเลย ตอนนี้ผมเลี้ยวเข้านะครับถนนสวนพลูนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยกระดับกันหมดนะจากซอยก็เป็นถนนกันหมดแล้ว ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปซอยลัด สวนพลูซอยหนึ่งนะครับซึ่งเป็นซอยที่เล็กมากๆเลย ผู้คนในซอยนะครับที่เขาใช้รถเนี่ยเขาก็วิ่งกันได้นะครับด้วยความชำนาญ วิ่งออก ถนนสวนพลูวิ่งไปทางนราธิวาสราชนครินทร์ไปออกซอยเจ็ดนะครับ จะพาไปดูนะครับว่าซอยเล็กประมาณไหน ผมมาถึงแล้วตอนนี้ก็เป็นซอยสวนพลูซอยหนึ่ง นี่นะครับเข้ามา ก็จะมีบ้านแบบ เก่าๆคลาสสิกนะ จะไปเรียกบ้านเก่ามันดูไม่ดีนะครับต้องเรียกว่าบ้านเก่าคลาสสิก นี่นะครับซอยแคบแล้วก็มีเสาไฟด้วย ผมตามรถเก๋งคันหนึ่ง ที่เขาวิ่งอย่างชำนาญนะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ยเล็กสุดๆละ ซอยใหญ่กว่ารถเขาเยอะ เขาจะมีเบาในช่วงที่มีเสาไฟเท่านั้นแหละครับ ก็เป็นซอยซอยก็เป็นซอยแคบที่ ยาวมากๆเหมือนกัน เขาต้องวิ่งเร็วนะครับเพราะ คาดว่าเขากังวลเรื่องรถที่จะวิ่งสวนมา เนี่ยนะครับก็ถึงบ้านแล้วเลี้ยวเข้า หลายร้อยเมตรเหมือนกันนะครับ ความยาวของซอยแคบซอยนี้ ซอยสวนพลูหนึ่งนะครับทะลุ นราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ด ผมว่าเป็นซอยที่ใครหลงเข้ามานี่เครียดเลยนะครับว่าเมื่อไหร่จะถึงทางกว้างสักที นั่นเจอถนนแล้ว ก็เลี้ยวไปได้เลยนะครับตรงนี้ ไปสุดทางก็เป็นถนนพระรามสามนะครับ ด้านหน้าก็เป็น บี อาร์ ที อาคารสงเคราะห์ ก็เอามาฝากกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ